อ่ะเหมือนคนถามคุณแพรรี่มูบ้างไหมดิฉันไม่มูดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่มู ดิฉันไม่หลอกลวงคนอื่นนะถ้าดิฉันลองบอกว่าดิฉันมูและดิฉันสำเร็จดิทำไมคนจะไม่เชื่อดิฉัน ทำไมคนจะไม่เชื่อดิฉันลองบอกดิถ้าสมมติว่าดิฉันแบบเหนื่อยยากลำบากมาแล้ววันหนึ่งดิฉันประสบความสำเร็จนะ ดิฉันประสบความสำเร็จค้าขายร่ำรวยสร้างสตอรี่ให้ตัวเองนะสร้างบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองดิฉันมาบอกเนี่ยที่ดิฉันประสบความสำเร็จได้นะเพราะดิฉันบูชาอันนี้ทำไมคนจะไม่เชื่อดิฉันถ้าดิฉันจะเอาดีด้านเนี้ยทำไมคนจะไม่เชื่อ แต่ดิฉันไม่ทำไงมันคือการหลอกลวง มันคือการหลอกลวงเพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่า เพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ากว่าเราจะมีวันนี้ได้กว่าเราจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันได้มาโดยง่ายๆนะ มันไม่ใช่ของง่ายมันเป็นของยากเราต้องเหน็ดเหนื่อย เราต้องเหน็ดเหนื่อยเราต้องต่อสู้เราต้องใช้กำลังสติปัญญาแรงกายแรงใจเรา ในการลงมือทำเราถึงสำเร็จได้ แล้วอยู่ดีๆพอวันหนึ่งเราสำเร็จแล้วเรามีหน้ามาบอกคนอื่นว่าไปมูอันนี้สิเนี่ยฉันมูอันนี้มาประสบความสำเร็จเนี่ยพ่อเจ้าแม่นี้ให้มาโอ้โหดูถูกตัวเองไม่พอยังหลอกลวงคนอื่นอีกดิฉันจะไม่ทำ นอกจากดูถูกตัวเองและดูถูกสติปัญญาตัวเองกำลังแรงกายแรงใจตัวเองแล้วก็ ยังไปหลอกลวงคนอื่นอีก แล้วคนอื่นเขาก็เชื่อเรา คนอื่นเขาก็เชื่อเราเราเป็นอินฟูเป็นคนมีชื่อเสียงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของคน แล้วก็ ไปบอกคนเขาก็เชื่อคนเขาก็ไปแห่แหนไปหาไปบูชามาแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้เขาสำเร็จไงเขาก็เสียเงินเสียทองและชีวิตเขาก็เหมือนเดิมมีแต่เราร่ำรวยขึ้นจากการหลอกขายฝันให้คนอื่น มันต้องละอายใจสิเราก็รู้อยู่แต่คนรวยมีแต่เรา คนรวยมีแต่เราเพราะเราขายของที่มันต้นทุนต่ำมากสมมติดิฉันทำแผ่นทองขายเนี่ยแผ่นทอง ต้นทุนสิบบาทห้าบาทถึงหรือเปล่าอีแผ่นทองที่มันติดตามเคสหลังโทรศัพท์เนี่ยไออย่างมากเลยให้สิบบาท ทำเยอะๆหลายๆแผ่นเข้าบางกะลิติด อ่ะสิบบาทให้ต้นทุน มาขายสองเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้ามันจะไม่รวยเขาแปลกแล้ว คนรวยคือใครคนรวยก็คืออีคนที่ขายรวยเอารวยเอาพอรวยปุ๊บได้เงินมาจากการหลอกคนอื่นนี่แหละมันก็ไปสร้างบ้านซื้อที่ดินซื้อรถ แล้วพอมันก็ยิ่งรวยมันก็ยิ่งมาหลอกขายต่ออีกเนี่ยเห็นไหมฉันรวยเอารวยเอาชีวิตฉันรวยเอาเพราะฉันมูนู่นมูนี่จริงๆไม่ใช่เลยเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันได้มาจากการหลอกลวงคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะกล้าพูดว่าร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเงินที่มันมีนั่นนะมันได้มาจากการหลอกคนอื่น มันไม่ได้ทำมาหากินอย่างอื่นเลยมันหากินกับการขายอันเนี้ยดิฉันเห็นหลายคนนะอันนี้ไม่ได้พูดเจาะจงใครนะเพราะแผ่นทองมันขายกันหลายเจ้ามาก จนมันรวยเป็นล่ำเป็นสันได้เนี่ยก็มันขายของจากความเชื่อเนี่ย ขายแผ่นทองขายกำไลบ้างสร้างสตอรี่หน่อยขายกำไลไปปลุกเสกมา กำไล กำไลอันนึงไม่กี่บาทโอ้โหมันขายราคา เก้าเก้าเก้าเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต้นทุนกำไรอันนึงยี่สิบบาท มันจะไม่รวยก็แปลกแล้ว ไม่รวยก็แปลกแล้วค่ะ <laughs> ไม่รวยก็แปลกแล้ว อืมเพราะมันใช้ต้นทุนน้อยมากแล้วความเชื่อมันขายได้ตลอดเวลาเลยสังคมไทยอ่ะ สังคมไทยนะต่อให้ไม่มีกินนะแต่ถ้าต้องจ่ายเพื่อความเชื่อมันจะจ่าย ต่อให้ตัวเองไม่ค่อยจะมีกินนะมีเงินน้อยอยู่แล้วแต่ ถ้าเป็นความเชื่อยอมจ่าย เขาถึงบอกไงมีวิธีขายไงวิธีขายมันมีไม่กี่อย่างนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันจะดิฉันเคยอ่านเจอ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ ขายอะไรแล้วรวย ขายอะไรแล้วรวยนะเทคนิคมันมีไม่ยากหรอกรู้กลนี่พวกเนี้ย ขายอะไรขายอะไรแล้วรวยรู้ไหมหนึ่งขายความหวังให้กับคนจนอันนี้ไม่ใช่คำพูดดิฉันนะคะมันมีมันมีในโซเชียล บอกก่อนเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นคำพูดดิฉันไม่ใช่ดิฉันก็หามาจากโซเชียลเหมือนกันดิฉันชอบ ขายอะไรแล้วอยากรวยรู้ไหมขายความหวังให้คนจน คนจนนะต่อให้มันไม่มีเงินนะแต่ถ้าขายอะไรแล้วบอกว่าเนี่ยคือความหวังที่จะทำให้มันรวยได้มันซื้อ ขายหวยสิมึงรวยเลย ขายหวย หนึ่งขายหวยให้มัน มันอยากรวยขายความหวังไงขายหวย ขายวัตถุมงคลให้มันมันซื้อต่อให้ไม่มีตังค์มันก็ซื้อ ต่อให้ไม่มีตังค์มันก็ซื้อ เพราะมันคือความหวัง ถ้าจะขายของให้คนจนมึงต้องขายความหวังให้คนจน ทำไมไอ้ของมูมันถึงขายดีมากเพราะว่ามันรู้ไงว่าคนจนต้องการอันนี้คนจนมันอยากรวยมันอยากมีความหวังฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่มึงขายในนามของความหวังมันจะซื้อ ต่อให้แพงมันก็จะซื้อเพราะมันหวังรวยใช่ค่ะมันหวังรวย มึงทำมาเหอะแผ่นทองโง่โง่ เอ่อกำไรโง่โง่อะไรอย่างมึงไปตั้งสตอรี่มาต้นทุนไม่กี่บาทหรอกสิบบาท ดิฉันสมัยเป็นพระดิฉันเคยไปเดินวัดไอ้นี้เนาะ ดิฉันเคยไปเดินวัดเอ่ออะไรอะวัดราชนัดดา เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งดิฉันเอาผ้าป่ามาทอดที่บ้าน แล้วเหมือนโยมอะเขาขอ เขาขอแบบ เขาอยากได้พระเป็นวัตถุมงคลนะเนาะดิฉันก็ไม่มีตังค์ตอนนั้นเป็นพระหนุ่มอยู่ที่จะทำยังไงวะไม่มีตังค์หรอกจะให้เราไปบูชาพระไปบูชาเหรียญหลวงพ่อเหลือก็คงบูชาไม่ได้เพราะองค์หนึ่งหลายบาททำยังไงวะ เอ๊ะจะหาพระไปแจกโยมให้โยมบูชา ก็เลยแบบ มีเพื่อนพระด้วยกัน ชวนไปวัดลาดนัดดาก็ไป พระผงองค์หนึ่งสองบาท สองบาทใส่ตลับดีๆหน่อยไม่เกินห้าบาท ขายยกกล่องเลย ขายยกกล่องเลย ไอ้ที่เขาเอามาขายให้พวกหล่อนนั่นน่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไรนั่นน่ะกำลงกำไรมีหมดต้นทุนไม่ถึงสิบบาท มาสร้างสตอรี่ เอาไปให้หลวงพ่อเสกสักหน่อยหนึ่ง เอาไปให้หลวงพ่อเสกสักหน่อยหนึ่งทำให้มันดูแบบว่าเนี่ยผ่านพิธีกรรมมาแล้วนะผ่านพิธีกรรมมาแล้ว <laughs> ทั้งที่แหล่งผลิตมันมาจากที่เดียวกันนั่นแหละ ทำพิธีกรรมแล้วอันนี้ปลุกเสกแล้วหลวงพ่อมีชื่อเสียงมีชื่อดังนู่นนี่นั่น ขายได้ ขายความหวังให้คนจนยังไงก็ขายได้ต่อให้ไม่มีตังค์มันก็จะซื้อ ขายความกลัวให้คนรวย คนขายประกันนะมึงต้องไปขายคนที่มันมีตังค์ ไปพูดมันเลยบอกว่าสุขภาพมันไม่ดีมันไม่มั่นคงระวังเจ็บป่วยระวังตายนะไม่แข็งแรงนู่นนี่นั่นมึงไปขายเลยขายขายความกลัวให้คนรวย ขายได้พวกดูดวงดูดวงทำไมถึงคนรวยมันถึงพร้อมจ่ายขายพูดให้มันกลัวเขาไว้ พูดให้มันกลัวว่าดวงมันไม่ดีอันนี้มันไม่ดีระวังนะจะค้าขายไม่ได้ทำนู่นไม่ได้มีตังค์เท่าไหร่มันก็ซื้อ คนรวยยิ่งจ่ายหนักมากกว่ามากกว่าคนจนอีก ต่อให้บอกว่าเนี่ยเอาปี่เซียะมาตั้งไว้หน้าบ้านนะแต่ว่าต้องจ่ายหน่อยนะเพราะว่าเป็นหินนำเข้าจากไต้หวัน อ่ะสององค์นี้เอาองค์ละห้าแสนก็แล้วกัน ซอจะจ่ายไหม แต่ถ้าไม่จ่ายก็ชีวิตซอก็อาจจะไม่ราบรื่นนะเนี่ยมันติดขัดอุปสรรคอยู่มันจะมีของไม่ดีเข้าบ้านนะ ขายความกลัวให้มัน ขายความกลัวให้มันเลยคนรวยอ่ะทำให้มันรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยคนรวยมันมีเงินพร้อมจ่ายอยู่แล้วแค่พูดอะไรก็ได้ทำให้มันรู้สึกไม่มั่นคงทำให้ชีวิตมันรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงมันจะมีอันตราย <laughs> ดูสิมันจะไม่จ่ายเนี่ยทำไมถึงมันยอมจ่ายแบบที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันนะปีเสียหลายแสนมันจ่ายได้ ก็เขาขายความกลัวให้มันไง ขายความกลัวให้คนรวย ขายความหวังให้คนจน ขายความกลัวให้คนรวยพูดยังไงก็ได้ให้คนรวยมันรู้สึกกลัว เนี่ยตอนนี้คนเป็นโรคกันเยอะนะโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงเป็นมะเร็งอู้มะเร็งปอดอันดับหนึ่งเลย เนี่ยเสียแล้วเสียเงินเยอะขนาดนี้ถ้าเจ็บป่วย ขึ้นมาจะทำยังไงมันคุ้มมากเลยนะ ขายทำให้มันกลัวเข้าเดี๋ยวมันก็ซื้อประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง เดี๋ยวมันก็ซื้อ <laughs> พูดให้มันกลัวเข้าไว้ <laughs> เออฮวงจงฮวงจุ้ยแหละทักมันเข้า ทักมันมันเข้าไปบ้านมันทักเลยตรงนี้ไม่ดีนะ ตรงนี้ไม่ดีนะซ้อตรงนี้ก็ไม่ดีนะประจุดประตูเนี่ยมันเป็นจุดอับนะเงินไม่เข้าเงินไม่ไหลนะแต่ว่าไม่ต้องทุบนะถ้าเกิดว่าทุบไปมันก็จะโครงสร้างบ้านมันอาจจะเสียหายได้ไม่ต้องวุ่นวายเดี๋ยวเชื่ออาจารย์แล้วกันเดี๋ยวอาจารย์มีป้ายให้ เดี๋ยวเอาเนี่ยเอาป้ายตรงเนี้ยมาติดตรงนี้ เดี๋ยวเอาป้ายตรงนี้นะเอามาติดตรงนี้แล้วกันนะเออเอาป้ายมาติดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้จุดอับเนี่ยเออเนี่ยเอาป้ายแล้วเดี๋ยวมีกระจกสะท้อนหน่อยมีกระจกสะท้อนให้มัน มันสามารถที่จะมีแสงเสริงมันสามารถเข้าไปได้ยังไงไปได้ เออนะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ทุกอย่างเลยจ่ายมาล้านเดียว <coughs> จ่ายมาหนึ่งล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ไปทำพิธีให้ เดี๋ยวมีแผ่นป้ายแผ่นอะไรอาจารย์พร้อมและหนึ่งล้านบาท ถามว่ามันจะจ่ายไหมจ่าย ทำให้มันกลัวคนรวย ทำยังไงก็ได้ให้มันกลัวคนรวยพร้อมจ่ายบอกแค่นี้แหละ เพราะคนรวยคนคนรวยเขากลัวความไม่มั่นคง เขากลัวมาก อืม ขายความหวังให้ให้คนรวยขายความขายความหวังให้คนจนขายความกลัวให้คนรวยขายความมั่นใจให้กับผู้ชาย ขายความสวยให้กับผู้หญิงขายสุขภาพให้กับคนแก่แล้วก็ขายความหรูหราให้คนชั้นกลางเนี่ยวิธีการขายอะไรแล้วรวย นั่นจึงไม่ต้องแปลกว่าทำไมอีพวกที่มันตั้งตัวเป็นอาจารย์ทั้งหลายมันรวยอ่ะมึงอย่าไปเชื่อมันว่ามันรวยเพราะว่า มันมูอันนั้นอันนี้มันรวยมันมันมันไม่ได้รวยเพราะว่ามันมูมันรวยเพราะว่ามันขายวัตถุมงคลให้พวกมึงนั่นแหละ มันขายวัตถุมงคลให้พวกมึง มันอัพเวลมัน มันอัพเวลมันเป็นอาจารย์อาจารย์อะไรมึงจบอะไรมา กูแต่ก่อนกูยังเห็นมึงเป็น แม่ค้าขายออนไลน์อยู่เลย สักแป๊กอัพเวลเป็นอาจารย์แล้ว <laughs> พอเป็นอาจารย์ปุ๊บเดี๋ยวขายของเลยแล้วคนชอบขายความหวังให้คนรวยค่ะ ไอ้ขายความหวังให้คนจน นั่นแหละอ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อที่จะอะไรใครนะแต่พูดเพื่อว่าคุณก็ไปคิดต่อเองว่าที่พูดเพื่อแบบอยากจะให้แง่คิดเฉยๆไม่ได้ไปห้ามไปคัดค้านความเชื่อใครสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเชื่อคนจะเชื่อเขาก็เชื่อคนจะศรัทธาเขาก็จะศรัทธาดิฉันแค่มาพูดเพื่อ สะกิดต่อมตั้งคำถามสะกิดต่อม สงสัยให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ลองไปคิดเอ้ยที่แพรรี่พูดมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทุกวันนี้เราถูกหลอกขายอะไรในนามของความกลัวไหมเราถูกหลอกขายอะไรในนามของความหวังหรือเปล่า แพรรี่มันพูดถูกไหมว่าเออจริงๆที่เราซื้อมาเราก็ถามว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเราไม่ได้เชื่อหรอกเราแค่มีความหวังเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังเราก็เลยซื้อ เราไม่ได้ซื้อจริงๆเราอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะความศรัทธาด้วยซ้ำนะเราซื้อเพราะว่ามันเป็นความหวังสุดท้ายของเราแล้วมันหลอกเราโดนหลอกขายความหวังแต่เราไม่ทันได้คิดเราซื้อว่าเฮ้ยก็เขาบอกว่าเนี่ยต้องบูชาอันเนี้ยเดี๋ยวรวยบูชาอันนี้แล้วเงินเข้าเงินไหลมาไม่หยุดไม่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 ขาดสายขอแค่มีติดไว้แล้วเงินจะไหลเข้าเงินจะเข้าสะดวก อืม แหละแสดงว่าคุณเป็นเหยื่อแล้วค่ะ คุณเป็นเหยื่อแล้ว นะ หลอกโดนหลอกขายความหวังแล้ว แล้วก็ลองดูซิว่าทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นเปล่า <laughs> อาอาจารย์ตินกับอ๋อไม่ใช่คำพูดอาจารย์ตินนะคะเป็นเป็นคำพูดของอาจารย์พุทธทาสอาจารย์พุทธทาสท่านเคยพูดไว้บอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ก็ขึ้นอยู่กับความโง่ของลูกศิษย์นั่นแหละถ้าลูกศิษย์ยิ่งโง่เยอะอาจารย์ก็ยิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ <laughs> ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับความระดับความโง่ของลูกศิษย์ อืม ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเลยก็คือความโง่ของลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์
ปั่นแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกไหมครับ
ลูกศิษย์แบบ
อ่ายังทานแค่
เอ่อ ลูกศิษย์แบบไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยใช้ความคิดไม่ค่อยใช้อะไรเน้นเชื่ออย่างเดียวชีวิตขับเคลื่อนด้วยความเชื่อ ก็ง่ายเลยหลอกง่าย อาจารย์พูดอะไรก็เชื่อหมดเคลิ้มไปหมดมันมีจริงๆนะไม่งั้นจะมีคนแบบว่าเออพอเวลาไปหลงศรัทธาใครแล้วก็แบบทุ่มเงินให้เขาหมดแล้วตอนหลังพอเงินหมดแล้วก็มาแฉกันไง บางคนนะโอ้โหไปติดสอยห้อยตามเขาไปเป็นลูกศิษย์เขาอาจารย์พูดอะไรเชื่อหมดคุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคุณไปดูเคสน้องหญิงกับท่านพี่สิ คุณไปดูเคสน้องหญิงกับท่านพี่สิพอคนมันเชื่อแล้วมันเชื่อจริงๆนะคุณเห็นเขาเป็นแบบนั้นแต่มีคนศรัทธาเขาจริงนะ ไปลงทุนทำนงทำหนังอะไรกับเขานะหมดไปตั้งหลายล้านเห็นเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าว่าฉันไม่ได้นะเพราะเธอมาศรัทธาฉันเองเธอให้โดยความสิเนหา เธอให้โดยความสิเนหาค่ะ ฉันไม่ได้บังคับเธอมาศรัทธาฉันเองอะไรเงี้ยจะว่ายังไง <laughs> ฉันไม่ได้ขู่เข็นบังคับฉันไม่ได้หลอกลวงนะอืม หล่อนมาเชื่อฉันเอง อ่ะจบ พอจะมารู้ตัวอีกทีคือหมดเงินแล้ว หมดเงินแล้ว